สวัสดีครับผมนัดปั่นไปแดกไปครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่สถานีสามเสนนะฮะก็วันนี้ไม่ได้พาจะขึ้นรถไฟไปเที่ยวจังหวัดไหนนะฮะก็วันนี้จะพาไปเดินตลาดนัดนะฮะผมไม่เคยพาไปพวกเดินตลาดนัดที่เป็นแบบว่าตลาดนัดของกระทรวงพวกกรมต่างๆฮะวันนี้จะพาไปก็จะพาไปตลาดนัดกระทรวงการคลังนะครับ ก็ที่นี่สถานีสามเสนใช่ไหมครับ ตรงไปครับ ไปถึงเอ่อเกือบถึงโรงเรียนสามเสนวิทยานะฮะ อ่าเลี้ยวไปตรงซอยพรรคประชาธิปัตย์นะครับ แล้วก็ไปออกพระรามหกนะฮะก็ถึงแล้ว โอเคครับไปกันครับตลาดนัดกระทรวงการคลัง สถานีสามเสนนะฮะ ก็เดี๋ยวนี้ผมก็ขึ้นรถไฟบ่อยแล้วนะฮะ ก็ออกต่างจังหวัดบ่อยช่วงนี้นะฮะ เพราะในกรุงเทพนะครับผมไปมาจนหมดจนนึกอะไรไม่ออกแล้วนะฮะ แต่ถ้าคิดคอนเทนต์ออกผมก็จะพามาปั่นในกรุงเทพนี่ฮะเหมือนวันนี้ผมจะพาไปกระทรวงการคลังนะครับ ก็คือผมมาคิดดูแล้วไอ้พวกตลาดนัดเนี่ย ในกรุงเทพเรานะครับไม่ใช่มีแต่ตลาดน้ำนะฮะ พวกตลาดนัดทบวงกระทรวงกรมนี่ก็น่าสนใจทั้งนั้นนะครับ โอเครอ ไฟเขียว นี่ก็ขี่เลียบนี่ครับทางรถไฟ ก็เดี๋ยวจะไปข้ามทางรถไฟข้างหน้า นะฮะ ไอ้เส้นนี้มันขี่ไปถึงบางซื่อมะผมไม่เคยวิ่งเหมือนกัน เดี๋ยววันหลังต้องลองหน่อยละไม่รู้ไปถึงหรือเปล่า เอ๊ะเลี้ยวแยกไหนวะผมลืมว่ะ เลี้ยวนี่ไปพรรคประชาธิปัตย์ป่ะตรงนี้ป่ะ อ่างั้นข้ามตรงนี้เลยแล้วกัน รถไฟมาอีกแล้วครับ อันนี้มันซอยประชาธิปัตย์ป่ะวะ อ๋อ ออกมาตรงทางด่วนคลองประปานี่เองโอเคโอเครู้แล้วอยู่ตรงไหน โอเคงั้นก็ข้าม ไอ้พรรคประชาธิปัตย์มันต้องแบบว่า ซอยก่อนหน้านี้ โอเคไม่เป็นไร งั้นก็เลาะคลองประปาย้อนไปหน่อยฮะ รู้สึกจะซอยตรงนี้แหละ น่าจะซอยนี้นะฮะ ซอยพิบูลวัฒนาห้า โอเคถูกต้อง ที่จอดกัน โอเคครับมาถึงแล้วนะฮะตลาดนัดกระทรวงการคลังนะครับ ผมก็มาช่วงสิบโมงนะฮะอย่ามาเที่ยงนะครับจำไว้นะครับพวกตลาดนัดออฟฟิศหรือพวกตลาดเอ่อกรมกระทรวงต่างๆอย่ามาตอนเที่ยงนะครับเพราะว่าคนจะลงมากินข้าวนะครับแล้วคนจะเยอะมากนะฮะอย่างผมเคยไปตลาดละลายซับนะครับไปตอนเที่ยงนะฮะโอ้โหคนเพียบดังนั้นนะครับมาก่อนเที่ยงดีที่สุดฮะเดี๋ยวผมเดินดูรอบนอกก่อนไส้กรอกเป็นทาโกอะไรเงี้ยฮะ ของกินเพียบ นะครับ ของกินเยอะแยะฮะสองฝั่งเลยนะครับโน่นฝั่งนู้นก็มีนะฮะลูกชิ้นปลาหมี่กรอบนะฮะ นี่ข้าวคลุกกะปิ อ๋อเนี่ยฮะเห็นไหมของกินสองฝั่งเลย ลูกชิ้นทอด นะครับ โน่น อาหารสดก็มีปลากระพงตัวละร้อยสี่สิบนะฮะตัวใหญ่ด้วย ขนมนมเนยเพียบผมไม่รู้จะกินอะไรเนี่ยแต่ผมก็หิวแล้วอย่างที่บอกอาหารสดก็มีปลาเก๋าตัวเบลเลอร์เลย นะฮะ สลัดผักนะฮะ นี่ข้างในมีที่ให้นั่งกินข้าวกงข้าวแกง เดี๋ยวค่อยไปกินนะฮะ ดูรอบนอกก่อน ตลาดใหญ่แล้วลึกนะฮะเข้าไปข้างในลึกเลยโซนนี้ขายเสื้อผ้าละ นะฮะ ก็ถูกๆอ่ะนะฮะ เสื้อผ้า ไม่แพง นี่ขนาดไม่ใช่ช่วงเที่ยงนะครับนะคนยังเยอะเลยนะถ้าช่วงเที่ยงนี่คนจะเยอะขนาดไหนนะครับเนี่ยข้างในก็มีนะ เดินแยกๆเข้ามานะมีร้านอาหาร อือหือ คนน่ากินทั้งนั้นเลยขาหมูขาหมูก็มี แต่ตอนนี้นะครับเอ่อคนยังไม่ลงมากินกันนะฮะ โต๊ะยังว่างๆอยู่แต่ตอนเที่ยงน่าจะคนพึบแบบมีที่ให้เข้าไปกินหลายโซนเลยนี่ผมซื้อนี่ดีกว่า ผมใช้อยู่เต่าเหยียบโลกอันนี้ดีฮะได้มาสามกระป๋องเมื่อกี้เดินได้กางเกง Adidas มาอีกตัวนะฮะผมคิดว่าน่าจะเป็นของก๊อปนะครับนะเพราะตัวสองร้อยเองผมก็ไม่ถ่ายเขาแล้วกันนะฮะเพราะว่าคนค้าคนขายอย่าไปทำลายเขานะงั้นหาข้าวกินดีกว่านะเข้าไปตรงนี้ นะฮะ เอกับข้าวเยอะแยะตรงนี้ นี่ก๋วยจั๊บข้าวหมูกรอบ โอเคผมสั่งนี่มากินฮะ ก๋วยจั๊บยวน นะ ความจริงแถวบ้านผมก็มีร้านเอ่อก๋วยจั๊บยวนนะฮะ แต่ผมก็ไม่ค่อยได้กินเท่าไหร่ นะครับ นะ นานๆเจอทีก็กินหน่อยนะครับ ก๋วยจั๊บยวนครับ เส้นมันน่าจะเหมือนพวกเฝออะนะฮะ ก็อร่อยดี ร้านนี้ก็ถือว่าใช้ได้ ก๋วยจั๊บยวนเนี่ยเขาจะกินกับหมูยอ นะฮะ แล้วก็ แล้วก็พวกกระดูกหมูพวกนี้นะฮะ กินเสร็จแล้วไปเดินดูแบบพวกเสื้อผงเสื้อผ้าโอเคไปกัน โอเคเปลี่ยนกล้องอะเป็นกล้องมือถือดีกว่านะฮะเอ๊ะตรงไหนที่เรายังไม่เดินนะรู้สึกจะมีอยู่โซนหนึ่งยังไม่เดินมั้ง อ๋อนี่น่าจะเป็นอีกโซนหนึ่งนะฮะ ข้างในใส่เสื้อผ้า ไปเดินเข้าไปดูกัน ก็โซนนี้ใส่เสื้อผ้านะฮะ ไปยาวถึงตรงนู้นเลยนะฮะ เนี่ยข้างในนะสามสิบบาท นะครับ แต่เยอะอยู่นะฮะข้างใน อ๋อก็มีอยู่แค่นั้นนะฮะไม่ได้เยอะอะไร รองเท้านะครับ คู่เท่าไหร่
บาทห้าสิบตังค์ก็เก็บเมีย
คู่เท่าไหร่ครับป้าครับ
อันนี้หกสิบบาทค่ะ
อ๋อหกสิบ อืม ซื้อไปใส่ก็ดีเลย
นี่เก็บของ
คู่ละห้าสิบบาทเดี๋ยวค่อยมาซื้อ เดินดูให้ทั่วๆกัน ตอนนี้ขายเสื้อผ้าเป็นหลักแล้วนะฮะ เสื้อผ้ารองเท้าเนี่ย นะครับ นะฮะ ก็ส่วนมากเป็นเสื้อผ้าชุด แบบว่า ใส่ทำงานข้าราชการอะไรเงี้ยนะ เนี่ยฮะชุดกากีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันก็กว้างอยู่นะฮะที่นี่นะฮะไม่ใช่แคบๆนะครับผม ก็นานๆทีมาพวกตลาดอย่างนี้บ้างก็ดีนะฮะ ซื้อของเต็มไม้เต็มมือ แบบร้านอย่างนี้ก็มีเยอะนะฮะ ขายข้าวของเครื่องใช้อย่างเงี้ยนะฮะ อ๋อขายของเครื่องใช้นี่เอง นะครับ ยี่สิบบาทห้าสิบบาท ยี่สิบห้าบาท ตลาดนี้เปิดวันจันทร์ถึงศุกร์นะฮะ ตั้งแต่เช้าเลยประมาณแปดโมงเช้านะครับ จนถึงประมาณ บ่ายโมงบ่ายสองอ่ะประมาณนั้นนะฮะ คือหลังพักเที่ยงไปแล้ว ก็เขาน่าจะแบบว่าขายของจนหมดแล้วก็เก็บนะครับ ประมาณนั้น แต่มีทุกวันนะฮะ ทุกวันทำงานนะฮะ เสาร์อาทิตย์หยุด โอเคครับ ผมไปดีกว่านะครับ ก็ถ้าเกิดหากชอบนะครับ ก็ กดไลค์กดแชร์ให้หน่อย กด subscribe ให้ด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ